ครับเพื่อนๆตอนนี้อยู่สกายวอล์กนะฮะ ก็บรรยากาศดีนะฮะ แดดยังไม่ออก มีขอพรพระใหญ่ แล้วก็มีวิว นะครับ นะ เป็นแม่น้ำโขง เป็นสกายวอล์ก นะครับ เนี่ยนะ เห็นแม่น้ำอยู่เนี่ย นะเดี๋ยวเราไหว้พระกันก่อน แล้วก็เดินสกายวอล์กนะฮะ
ที่บ้านนำอาหารมีทุกชนิดเข้าข้างในสกายวอล์คค่ะ สำหรับรองเท้าสกายวอล์คนะคะสวมทับกับรองเท้าของท่านได้เลยค่ะ เข้าข้างในสกายวอล์คค่ะ นักท่องเที่ยวท่านใดที่อยู่ข้างในอาคารสกายวอล์คเสร็จแล้วนะคะให้ท่านเดินไปยังจุดที่2และจุดที่3ได้เลยค่ะ ไม่ควรเกาะกลุ่มกันมากเกินไป
เอาเพื่อนตอนนี้เราเดินเข้ามาในสกายวอล์กแล้วฮะ ข้างหลังเป็นพระใหญ่
สำหรับรองเท้าสกายวอล์คนะคะสวมทับกับรองเท้าของท่านได้เลยค่ะไม่ต้องถอดรองเท้าของท่านออกนะคะตะเข็บรอยต่อจะอยู่ด้านหน้าค่ะ
ก็บรรยากาศดี อากาศเย็น โอ้เสียวอยู่ฮะ เป็นพื้นที่
นักท่องเที่ยวท่านใดที่สวมรองเท้าเสร็จแล้วนะคะหากท่านพร้อมแล้วเดินเข้าชมข้างในสกายวอล์คได้เลยค่ะ สำหรับจุดคืนรองเท้านะคะถังสีแดงจะอยู่ที่ข้างกองอำนวยการค่ะและอีกจุดนะคะถังสีดำก่อนขึ้นรถรับส่งค่ะ
มุม 360 องศา แดดเริ่มออกแล้ว
สำหรับนักท่องเที่ยวท่านใดที่สวมรองเท้าเสร็จแล้วนะคะหากท่านพร้อมแล้วเดินเข้าชมข้างในสกายวอล์คได้เลยค่ะ
เห็นวิว 130 องศา เต็มไปหมดเลย ก้อนเมฆสวยอะ
จุดที่2และจุดที่3ได้เลยค่ะไม่ควรเกาะกลุ่มกันมากเกินไปนะคะเพื่อความปลอดภัยของตัวนักท่องเที่ยวเองค่ะ สำหรับนักท่องเที่ยวท่านใดที่เดินออกจากข้างในสกายวอล์คแล้วนะคะจุดคืนรองเท้านะคะถังสีแดงจะอยู่ที่ข้างกองอำนวยการค่ะและอีกหนึ่งจุดที่ข้างในสกายวอล์คได้เลยค่ะ
โอ้มุมนี้สวยเพื่อนๆถ่ายได้แล้วเนี่ย
นักท่องเที่ยวท่านใดที่เดินออกจากข้างในสกายวอล์คแล้วนะคะ จุดคืนรองเท้านะคะถังสีแดงจะอยู่ที่ข้างกองอำนวยการค่ะ
โอเคนะ เดี๋ยวถ่ายไว้สักรูปหนึ่ง
และอีกหนึ่งจุดนะคะถังสีดำ สำหรับรอบต่อไปนะคะเราจะเริ่มไปดับเพลิงนะคะเราจะไม่ต้องค่ะ ไปด้านในแล้วนะคะหลังจากนาทีสีแดงถึงจะเป็นสีส้มนะคะ